ที่ผิวน้ำเหนือเขื่อนมีความดันอากาศ สิบกำลังห้า นิวตันต่อตารางเมตร น้ำในเขื่อนมีความหนาแน่น สิบกำลังสาม กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ผนังเขื่อนทำมุม สี่สิบห้า องศากับแนวระดับที่ความลึก หนึ่งร้อย เมตร แรงลัพธ์ในแนวตั้งฉาก กับผนังเขื่อนที่น้ำทำกับผนังเขื่อน หนึ่ง ตารางเมตรมีค่า หนึ่ง ตารางเมตรเท่ากับเท่าไหร่ แรงลัพธ์ ในแนวตั้งฉาก กับผนังเขื่อน ที่น้ำ กระทำกับผนังเขื่อน หนึ่ง ตารางเมตรมีค่าเท่าใด แรงลัพธ์ก็คือตรงตำแหน่งนี้นะครับซึ่งมันตั้งฉากกับผิวสัมผัสเสมออยู่แล้ว นะครับต่อตารางเมตรก็คือโจทย์ถามหา แรง ต่อตารางเมตรก็ต่อตารางเมตรอยู่แล้วนะครับก็คือต่อพื้นที่เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตรงนี้มันก็คือความดันนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนหาความดันณตำแหน่งนี้ได้นักเรียนก็ตอบไปไปได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นเขาตอบแรงลัพธ์นะครับแรงลัพธ์มันก็ต้องเป็นแรง อันเกิดมาจากหนึ่งของไหลของตัวของเหลวเองคือน้ำเองกับความดันบรรยากาศแต่ทีนี้นักเรียนจะพบว่าดังด้านนี้มันก็มีความดันบรรยากาศอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นแรงลัพธ์ก็เป็นผลจาก แรงอันเนื่องมาจากความดันของของเหลวเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนหาความดัน อันเนื่องมาจากของของเหลวได้ ก็คือความดันเกจนักเรียนก็เอาไปตอบได้เลย นะครับซึ่งมันมีค่าเท่ากับ rho G H นะครับ ทีนี้ มาดูซิตอบเท่าไหร่ก็ อาศัยความสัมพันธ์ตัวนี้นะครับโรในที่นี้ก็ต้องเป็นโรของน้ำ G H นะครับ G เนี่ยในหัวข้อสอบเขาบอกมาให้สิบเมตรต่อ <coughs> ต่อวินาทีกำลังสองนะครับ อันนี้ก็ใช้ค่าที่โจทย์ให้มานี่แหละ นะครับต้องไปดูที่หัวข้อสอบ ข้อสอบข้อนี้ก็เป็นข้อสอบ เอนทรานซ์ นะฮะลืมบอกไปนิดนึงเป็นข้อสอบ เอนทรานซ์ ปีหลายปีมาแล้วนะครับ แทนค่าลงไปเลยครับ ความหนาแน่นของน้ำก็คือสิบยกกำลังสาม กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร นะครับ G ก็สิบเมตรต่อวินาทีกำลังสอง H ความลึกหนึ่งร้อยเมตร นะครับหน่วยเป็น เอส ไอ หมดเพราะฉะนั้นความดันออกมาเป็นนิวตันต่อตารางเมตรแน่นอนนะครับนักเรียนลองตัดดู สิบกำลังสามคูณสิบได้สิบกำลังสี่ สิบกำลังสี่คูณกับหนึ่งร้อยหรือสิบกำลังสองได้เป็นสิบกำลังหก นะครับ หนึ่งคูณสิบกำลังหกนี่ก็คือคำตอบ นะครับ คำตอบก็คือข้อสอง หนึ่งจุดศูนย์คูณสิบยกกำลังหกนิวตันต่อตารางเมตรครับ